แจกสูตรน้ำจิ้มสุกี้ของคุณนายแม่ค่ะ บอกสูตรให้เป๊ะๆโดยใช้เครื่องชั่งของ sunford ค่ะ คำนวณเป็นกรัมให้เพื่อนๆเลยค่ะ คำนวณตั้งแต่ หนึ่ง กรัมนะคะ ไปจนถึง สิบห้า กิโลกรัมเลยค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็พริก สองร้อย กรัมค่ะ ตามด้วยกระเทียม สองร้อย กรัมเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ ใส่รากผักชีค่ะ ประมาณ สี่ห้า รากแบบนี้นะคะ น้ำกระเทียมดองค่ะ หนึ่ง แก้ว เทใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่หัวข้างในมันไปด้วยนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ มาใส่ซอสพริกกันค่ะ เพื่อนๆจะใช้ซอสพริกยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แต่ที่บ้านใช้ยี่ห้อนี้ ใช้ประมาณ ห้าร้อย กรัมค่ะ เครื่องชั่งของ sunford นะคะทำจากสแตนเลสนะคะ แข็งแรงทนทาน เอาซอสพริกมาเตรียมใส่หม้อเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ผสมกับมะเขือเทศนะคะ ห้าร้อย กรัมเหมือนกันค่ะ เทผสมลงไปเลย ในส่วนของน้ำจิ้มสุกี้นะคะ เราจะใส่ข้าวคั่วด้วย ก็ประมาณ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ อันนี้คั่วแล้วนะคะ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ค่ะ ใส่น้ำมันงาลงไป หนึ่งร้อย กรัมเช่นกันค่ะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ ประมาณ สองร้อย กรัม เอาน้ำตาลเทใส่ลงไปในหม้อที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วไปปั่นพริกกันค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ พอละเอียดแล้วนะคะ เราก็ไปต้มนะคะ กับซอสที่เราปรุงไว้ในหม้อ เคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ ให้ทุกอย่างมันสุก แล้วก็โรยด้วยงาค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้ว สามารถเอาไปกินกับหมูกระทะ หรือจะทำเป็นสุกี้แห้งแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนใครอยากได้ตาชั่ง sunford เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะคะ แม่นยำแข็งแรงทนทาน รับประกันนานถึง สาม ปีเลยค่ะ เข้าไปดูสินค้าและสั่งซื้อสินค้าได้ที่ sunford shop dot com ค่ะ มีสินค้าให้เลือกช็อปหลายรายการเลยค่ะ และอย่าลืมไปช็อปกันนะคะ ของมันต้องมีค่ะ